งานนี้ก็ต้องบอกว่ามีเฮนะครับเพราะว่า K วัน จะฟ้องร้อง เสรจันทร ซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่ของสมาพันธ์มวยกุนขแมร์นะครับเพราะว่าไอ้เจ้าเสรจันทรเนี่ย ไปดูดเอาสัญญาณการถ่ายทอดสดของ K วัน มาเผยแพร่ในประเทศกัมพูชา คือว่าง่ายๆคือละเมิดลิขสิทธิ์แหละคือไม่ยอมจ่ายค่าลิขสิทธิ์ไม่ยอมจ่ายค่านู่นค่านี่ คือมันได้ใจอ่ะ เพราะว่ายกตัวอย่างนะครับอย่างซีเกมเนี่ยก็ตอนที่หลายประเทศอื่นเป็นเจ้าภาพนี่ก็มีการเอาดูดเอาสัญญาณของเขาไปไปถ่ายไปเผยแพร่ในประเทศตัวเอง ก็เลยได้ใจเวลามวยไทยชกในบ้านเราเนี่ย ใน บ้านเรานี่ก็มีการดูดสัญญาณของบ้านเราไปนะครับไปเผยแพร่ในเขมร และก็ล่าสุดไปดูดเอาสัญญาณของ K วัน มาเผยแพร่แล้วก็ติดโลโก้กุนขแมร์เข้าไปอีก งานนี้ K วัน เขาไม่ยอม เขาจะฟ้องร้อง เรียกค่าเสียหายของเขา แต่ก่อนจะถึงการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายก็ต้องมีการเจรจากันก่อนว่านาย เสรจันทรหรือสมาพันธ์มวยกุนขแมร์เนี่ย จะยอมจ่ายค่าลิขสิทธิ์หรือยอมจ่ายค่าเสียหายเขาหรือไม่แต่ผมคิดว่าไม่จ่ายแน่นอน เพราะขนาดค่าตัวโบเขาก็ยังไม่ได้เลย ซึ่งถ้า ตกลงกันไม่ได้ K วัน ก็จะดำเนินงานต่อไปคือเขาจะแบนนักมวยกุนขแมร์ทุกคนนักมวยเขมรทุกคน ที่เขาที่เข้ามาชกในญี่ปุ่นที่เข้ามาชกใน K วัน แล้วก็ เวทีที่ K วัน นั้นมีส่วนมีส่วนร่วมนะครับมีหุ้นส่วนทว่าง่ายๆคือจะแบนเลย ก็ต้องบอกว่านี่คือความน่ามึนของเสรจันทรน่ามึนของมวยเป็นความน่ามึนของสมาพันธ์มวยกุนขแมร์ที่อยากได้อะไรมาฟรีๆไม่ยอมเสียเงินไม่ยอมเสียค่าใช้จ่ายให้ใคร มีหนำซ้ำยังเอาโลโก้ของมวยกุนขแมร์นี่ไปติดเวลาถ่ายทอดสดด้วย ดูความน่ามึนครับดูความน่ามึน ก็คงคิดว่าเหมือนกับไทยแหละคิดว่าเหมือนกับการแข่งขันกีฬาทั่วไปละที่ดึงสัญญาณไปแล้วไม่ไม่มีการฟ้องร้องกันก็ได้ใจฮะแต่งานนี้ญี่ปุ่นเขาไม่ยอมอยู่แล้ว ญี่ปุ่นเขาไม่ยอมอยู่แล้วเพราะว่า K วัน นี่ก็ถือว่าเป็น เวทีระดับโลกนะครับทั่วโลกต่างให้การยอมรับอยู่ๆจะไปขโมยสัญญาณเขานี่ไม่ได้ ถ้าอยากได้ดูการถ่ายทอดสดนี่ก็ต้องไปซื้อลิขสิทธิ์ของเขา ไปขอซื้อสัญญาณของเขา งานนี้เสรจันทรถ้าจ่ายจริงก็จ่ายอ่วมนะจ่ายหนักด้วยแหละไม่ใช่จ่ายเบาๆนี่แหละครับ มวยกุนขแมร์สมาพันธ์มวยกุนขแมร์ นี่แหละครับคือขวัญใจของคนเขมรเสรจันทร ทำได้แค่นี้ครับทำได้แค่ขโมยสัญญาณคนอื่นมาดูดสัญญาณของคนอื่นมา พอไม่มีการฟ้องร้องไม่มีการเรียกค่าลิขสิทธิ์ก็ได้ใจ ก็เลยไปดูดสัญญาณของ K1 มา งานนี้ก็ต้องบอกว่าบรมซวยเลยไอ้นักมวยกุนขแมร์เนี่ยซวยเพราะคนคนเดียวนะ ซวยเพราะคนคนเดียวซวยเพราะเสลดจันทรเนี่ยอนาคตของมวยกุนขแมร์นี่ที่จะไปชกที่ญี่ปุ่นนี่คือหมดสิ้น ไม่มีแล้ว หมดสิ้นแล้วจะไปหากินที่ไหนล่ะคราวนี้ ไปหากินที่ยุโรปหรือที่อเมริกาก็คงไม่ได้ มาหากินที่ไทยก็ วิ่งแล้วกันไปกันใหญ่ ก็คงจะได้หากินตามงานวัดงานวาในเขมรนั่นแหละ ได้ค่าตัวไม่กี่พันหรอก เผลอๆนะถ้าเจ็บหนักมาก็เงินไม่พอด้วยซ้ำไปค่าตัวที่รักษาตัวเอง ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า เสลดจันทรมันจะกล้าจ่ายไหมซึ่งผมเชื่อว่าไม่จ่ายแน่นอน นะครับผมเชื่อว่ามันไม่จ่ายแน่นอนนี่ก็ต้องถือว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของกุนขแมร์ของสมาพันธ์มวยกุนขแมร์เจอของจริงก็ให้เจอต่อก็ให้เป็นไงล่ะทีนี้ งานนี้คงจบไม่สวยแน่สำหรับเสลดจันทรและสมาพันธ์มวยกุนขแมร์ของเขมรเนี่ยจบไม่สวยแน่ คือว่าง่ายๆคือหมดอนาคตแล้วล่ะ ไปหากินที่ต่างประเทศนี่คงจะลำบากแล้ว ถ้าจะหากินที่ไทยก็คงไม่ได้มาได้ถ้ามาหากินที่ไทยนะไทยก็ไม่ได้ห้าม แต่ห้ามใช้ชื่อกุนขแมร์ ห้ามใช้ชื่อกุนขแมร์ นะครับ ก็อาจจะขึ้นมาที่ขึ้นมาชกที่ไทยได้เข้ามาชกที่ไทยได้ นะครับ ครับนี่เป็นเรื่องราวของเขมรจอม ขโมย จอมละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ดูนต่อก็ให้ครับ พูดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูก ไปหาในกำแพง